ที่เราเล่นกันโอเคพร้อมนะ สามสองหนึ่งอ่ะเป็นกริยาหรือคำนาม
ยา
เอออ่ะ
เอาดื่มเอาเหรอ
เออถูกต้องดื่มเป็นคำกริยาถูกต้องอ่ะต่อไป คำว่า run
ลงซา
ทงซาแปลว่า คำกริยาถูกต้องวิ่ง ต่อไปไข่ไข่ไข่
เป็นของสาม
ยงซาถูกต้องต่อไป นมนมนิ้ว
มึงซาทำไอ้น้
เออถูกต้อง อ่ะแบง ธงซาถูกต้อง เออต่อไป ยงซาถูกต้อง อ่ะนี่ไงเขาบอกนี่ไงอ่ะต่อไป โดนัท พังแล้ว เออถูกต้องเป็นยงซาต่อไป ธงซารีบเขาไม่ได้คะแนนโอเคธงซาถูกต้องต่อไป ถูกต้องธงซาดำจะดูทีวีออก ต่อไป อ๋อถูกต้องอ่ะต่อไป
ำลงซา
ถูกต้องถูกต้องสามสองยังยังยัง สามสองหนึ่ง